ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ของชาวลัคนาราศีมีนทุกท่าน เปิดมาในวันจันทร์และวันอังคารนะครับไม่ค่อยแฮปปี้เท่าที่ควร มีเรื่องราวจุกจิกมีเรื่องราวที่จะต้องสะสาง โดยเฉพาะนะครับชาวลัคนาราศีมีนใครที่แก้ปัญหาเรื่องงานจุกจิกมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วยังต้องมาแก้ปัญหาต่อในสัปดาห์หน้าก็คือวันจันทร์และวันอังคาร โดยเฉพาะวันอังคารนั้นเป็นวันที่หงุดหงิดมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีน เห็นอะไรมองอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมดไม่ได้อย่างใจ พอมาถึงวันพุธวันพฤหัสและวันศุกร์ก็เริ่มที่จะคลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น คลายไปในทิศทางที่ทำให้ชาวมีนนั้น สบายใจและก็โล่งใจกว่าเดิมนะครับ อย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีมีนในสัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งความจุกจิกใจนะคิดมากไม่ค่อยสบายใจ มันเหมือนกับความคิดมันไม่ค่อยปลอดโปร่งครับนี่คือชาวลัคนาราศีมีน ส่วนในเรื่องของการเงินนั้นดาวเจ้าเรือนการเงินโคจรเป็นเกษตราธิบดีดาวเจ้าเรือนลาภก็โคจรเป็นเกษตราธิบดีแล้วก็มีดาวหลายดวงไปโคจรอยู่ในเรือนลาภที่เขาเรียกว่าเรือนลาภะ ชาวมีนเสี่ยงโชคไว้เลยครับมีโอกาสที่จะได้รับโชคดีจากหวยจากลอตเตอรี่อาจจะถูกหวยรวยเบอร์ก็เป็นไปได้เพราะดาวไปครองอยู่ในเรือนเกษตรและเรือนลาภะอย่างชัดเจนที่สุดโดยเฉพาะในเรือนลาภะเนี่ย ดาวไปครองถึง5ดวงมีโอกาสจะมีโชคดีอย่างสูงเลยชาวลัคนาราศีมีนนะครับ วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น การงานหรือความเครียดต่างๆในต้นสัปดาห์ก็ถูกปลดปล่อยออกไปนะครับในช่วงปลายสัปดาห์ตรงนี้ ชาวมีนก็ดูเหมือนว่าจะสบายใจขึ้นแล้วก็ความโชคดีต่างๆในเรื่องของการเงินผมบอกว่ามันมีโอกาสที่จะเข้ามาตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงปลายสัปดาห์กันเลยทีเดียวเชียว ฉะนั้นเรื่องการเงินผมถือว่าชาวลัคนาราศีมีนสบายใจได้เลยมีเงินเข้ามาให้ใช้ได้ตลอดในช่วงระยะนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับดาวที่โคจรอยู่ในภพลาภะถึง5ดวงตรงนี้นั้น นะครับ ตรงนี้นั้นหนึ่งในนั้นคือดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนของชาวลัคนาราศีมีนเอง และดาวพฤหัสเนี่ยก็โคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงแปลว่าชาวลัคนาราศีมีนมีโอกาสจะรู้จักกับผู้คนมากหน้าหลายตาในวงงานหรือว่าจะมีวงอะไรใหม่ๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกันในวงงานหรือว่ามีคนที่ต้องมาจอยกันต่างๆซึ่งแน่นอนที่สุดครับถ้าดาวมันรอบวงโคจรเป็นแบบนี้มันก็น่าจะให้ผลประโยชน์ในทางที่ดี กับชาวลัคนาราศีมีนไม่มากก็น้อยนะครับในช่วงสัปดาห์หน้านี้ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนความรักโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวหลายดวงเช่นกัน ชาวมีนมีความรู้สึกสับสนไม่ค่อยแน่ใจช่วงนี้คบใครมันมักจะต้องมาแบบลับๆล่อๆมาแบบแอบแซบหรือมาแบบไม่ค่อยเปิดเผยเราเองก็อาจจะเป็นคนที่ไม่อยากเปิดเผยด้วยก็ได้หรือตัวมันเองก็ไม่อยากเปิดเผยก็ได้เป็นไปทางในทางหนึ่งหรือไม่อยากเปิดเผยแม่งเลยทั้งคู่ก็ได้ <laughs> เป็นไปได้นะเว้ยในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนไปดูให้ดีเถอะนะอย่างไรก็ดีซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับไปก่อนสวัสดีครับ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล